ใครมาแอบส่องเฟซเราในมือถือ iPhone มีวิธีไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ iPhone iPad นะครับ มาตรวจเช็คว่าใครมาแอบส่อง Facebook ของเราบ้างนะครับ ซึ่งใน iPhone iPad นั้นเราจะต้องใช้แอปพลิเคชันมาเป็นตัวช่วย ขั้นตอนแรกให้ไปที่ App Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหา Who Cares Profile for Facebook พิมพ์ตามนี้นะครับ เขาจะมีอยู่ 2 ตัวเลือกให้เราเห็นนะครับ แบบนี้นะครับ แบบฟรีกับแบบเสียเงินนะครับ เสียเงินก็คือ 119 บาท ในที่นี้หนึ่งจะแนะนำให้ทุกท่านใช้แบบฟรีนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็กดรับ กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด กดอนุญาต ให้มากด Sign in with Facebook กรอก Username และ Password Facebook ของเราลงไป เมื่อใส่ Username และ Password เสร็จแล้ว กดเข้าสู่ระบบ ให้ดูว่าตัวนี้เป็น Facebook ของเราหรือเปล่า ถ้าใช่ Facebook ของเรากดตกลง ในระหว่างนี้ก็รออย่างเดียวครับ อาจใช้เวลามากน้อยขึ้นอยู่กับ Facebook ของแต่ละท่านนะครับ และทีนี้ถ้าเกิดสแกนแล้วไม่เจอให้ไปกดตัววนๆตัวนี้แล้วมันก็จะทำการสแกนค้นหาอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าแอปเขาทำการค้นหาแล้วนะครับ ปรากฏว่าเป็นหน้าขาวแบบนี้ ในที่นี้ก็แสดงว่าไม่มีใครมาแอบส่องเฟซของเรานะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะเปลี่ยน Facebook อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้งานอยู่นะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ ก็ไปกดไปที่ Account นะครับ ที่มุมขวาล่าง แล้วเราก็ไปกด Sign Out ออก กด Log Out แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะกด Sign in with Facebook เข้าไปใหม่ครับ ทีนี้เราก็ไปใส่ชื่อ Facebook กับ Username ตัวที่เราต้องการจะค้นหาว่าใครมาส่องเฟซเรา ทีนี้หนึ่งก็จะเปลี่ยน Facebook แล้วครับ เมื่อใส่ Username และ Password เสร็จแล้วนะครับ กดเข้าสู่ระบบ กดตกลง หลังจากนี้เราก็รอครับ ทางตัวแอปเขาจะทำการค้นหา จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ขึ้นอยู่กับ Facebook ของเราด้วยนะครับ ว่ามีจำนวนคนที่เข้ามาดูหรือเข้ามาส่องโปรไฟล์ Facebook ของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ เขาจะทำการค้นหาอย่างละเอียดมากๆเลยนะครับ บางคนก็หาไม่เจอครับ เหมือน Facebook ก่อนหน้านี้ของหนึ่งก็หาไม่เจอเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวหนึ่งเปลี่ยน Facebook อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนำมาสาธิตและทดสอบให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ลิสต์รายชื่อทั้งหมดมาให้เราเห็นนะครับ ว่าใครมาดูเฟซเราบ้างนะครับ แต่ทีนี้มันก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูปล็อกกุญแจอยู่เห็นไหมครับ เขียนว่า hidden นะครับ hidden ตามนี้ครับ เป็นรูปกุญแจ ถ้าเราสงสัยนะครับ อยากจะรู้ว่าใครอยู่ในรูปกุญแจนี้นะครับ เราต้องสมัครแอปแบบเสียเงินครับ ในที่นี้หนึ่งจะพาทุกท่านมาดูกันว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนแอปแบบเสียเงินกับไม่เสียเงินเขาปลดล็อกให้เราแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ ให้เราไปที่รูปฟันเฟืองมุมขวาล่างครับ Account เขาก็จะมีให้เราซื้อแอปแบบเสียเงิน มีทั้งหมด 3 ตัวเลือกแบบนี้นะครับ ตัวเลือกแรกนะครับก็จะเป็น 29 บาท ในที่นี้หมายถึงจ่ายครั้งเดียว 29 บาท เราใช้แอปนี้ตลอดไปเลยนะครับ ตัวแรกจะเป็นการปลดล็อกรูปกุญแจ แต่ตัวนี้ 29 บาทเหมือนกัน จะเป็นการปลดล็อกโฆษณา โฆษณาในที่นี้ก็คือตัวนี้ครับ กดย้อนกลับไปนะครับ คือตัวนี้ครับ ในระหว่างที่เราเลื่อนดูบรรดาเพื่อนๆเราอยู่นะครับ ก็จะมีโฆษณาแทรกคั่นกลางเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเราอยากจะเอาพวกนี้ออกด้วยนะครับ เราก็เสียเพิ่มอีก 29 บาทครับ เดี๋ยวกดย้อนกลับมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาทั้ง2ตัวออกเลยนะครับ เราก็มาเลือกตรงกลางเนี่ยครับ 59 บาท ก็จะเป็นแบบโปรเลยครับ ไม่มีทั้งโฆษณาแล้วก็ปลดล็อกลูกกุญแจให้เราเห็นด้วยครับว่าเป็นใครนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะพาทุกท่านทำแค่ 29 บาทตัวนี้พอนะครับ โฆษณามันไม่ได้เกะกะเราอยู่แล้วครับ เราเลื่อนผ่านได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ดังนั้นหนึ่งก็จะเลือกตัวนี้ครับ 29 บาท กด 29 เขาโชว์ให้เราเห็นว่าเราจะเสียเงิน 29 บาทนะครับ กดซื้อ เขาบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งซื้อเพื่อทำการปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับ กดตกลง กดย้อนกลับไปครับ กดไปที่ Who Care นะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่เป็นรูปกุญแจนะครับ เขาปลดล็อกให้เรานะครับ ทีนี้เราเห็นแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เราเห็นแล้วนะครับ ตัวแรกสุดก็ล็อกกุญแจเห็นแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือคนที่เขาเข้ามาดูเฟซเรานะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็รู้ได้แล้วว่าใครมาแอบส่องเฟซเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน1โมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆ มีสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ